อื
สวัสดีค่
มสาธุ
เราสับเรามัน
ะ
ให้มันเอ๊ะ
แตกแล้วเราบ่มัน
อยู่กับเจ๊มดนะคะ
ให้มันมันเอ๊ะ
สวัสดี
วันนี้เอาขนมมาส่งลูกค้าใช่ไหมคะ เขา
เอามากินก่อนเลยเฮา
ลูกค้าอะไรเอามาให้เขาเขาไม่ได้ซื้อนะ
เอาเหรอ
วันนี้เรามา
แล้วเอามาผูกแขน
สวัสดีค่ะสัปเหร่อ
แล้วเอาขนมมาผูกแขนเขา
งานฉลองรถใหม่เจ๊กิฟนะคะ
งั้น
ผูกแขนเท่าไหร่คะ
ผูกแขนค่าขนมนี่ไงประมาณ
ไหน ในเงินผูกแขนไม่ใช่
ผูกขนมเอา
ผูกขนม
เอาผูกแขนหน่อยนะ
เงินบ่มี ให้ขวดนี้ ให้ขวดนี้ดีขวดเก่าว่าซั่น
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ผู้แกนเอิญคนให้จ๊จ๋า
นะ
อ่ะเอิ
ฉลอง
ไม่ต้องให้เห็นพ่อเด้อพ่อลูกไม่หลอก
ญควรเถอะนะ
ให้ขวดนี้ให้ขวดนี้
เอาเนี่ยไหม
ให้ขวดนี้
ยี่สิบบาทน้ำติล่ะ
ให้ขวดขวดนี้ อันนี้ก็ดีขวดเขาดีขวดเขาดีขวดเขาอืม ขอให้มันหมานไปหาหม้องใดก็หมาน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 ไปหม้องใดก็พอได้กินฮ้วย
หาหยัง
คือบอกให้ผู้ใหญ่บ้านมาแน่
หาแนวแซ่บแนวนัวล่ะเนาะ
เอาบ่โอ้
หมาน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 อย่างเดียว
มา เพียงน้ำเบานะ
เพียง
สาธุ
ดูสีเสื้อวันนี้ด้วยนะ
เออ ดูสิ
พูดอะไรเกรงใจสีเสื้อด้วยนะวันนี้
เสือมานเนาะปานผ่าอรด
หลวงพ่อเนาะบวชโดนนั่น
นี่ก็
โอ้
จ้าเอสาวนุ่นค่ะ สาวนุ่นนะคะ
มีผู้บ่าวบอกว่าให้ติดต่อให้ในเอาเบอร์บอ
สาวนุ่นก็โสดนะคะ มากับพี่ชายนะคะ
โสด มากับพี่ชาย
เธอโสดไหม
สดค่ะ
โสด
เอาคือบ่มีซ่อน
อันนี้อายบอก
นี่เดี๋ยวสอง
สอนอยู่ใส่
เขาเอาหน้ามาให้เฮาอย่างดีเด้แต่เขาบ่เอา
อยู่กับผัวโพดเพอยังกับผู้สาว
แต่ว่า
วันนี้เราได้
เมื่อกี้ก็เปิดตัวผู้บ่าวใหม่น่ะ
เอา ตักใส่นะ
เอาเหรอ ผู้บ่าวหรือผู้สาว
กิ๊กเรากิ๊กตัวเรา
เฮ้ย เราทำไมเห็นช้าง เราเห็นช้างไม่ได้
กินตีนปะ
ว้ย
อุ้ย
ถามกวนตีนแต่ว่า
นักเลงนะวะ
ไอ้ยานักเลงแต่ว่า
โอ้ นักเลงแห้ง
กินตีนไหมคะ
ตีนหยังก่อน
ตีนไก่
อะไรคะ
อิหยังนี่
วันนี้เรามางานแต่งสาวกิ๊ฟนะคะ มันจะบาทมือนี่มันจะบาท
อ๋อ
ยังหาอันผัวบ่ได้เลยค่ะ
มางานบ้านสาวกิ๊ฟนะคะ งานหยังก็บ่ฮู้ค่ะ
อันเอาแก้วเอาน้ำให้อย่างดีคือบ่หาน้ำแข็งมา
เดี๋ยว ว่าสิตักน้ำแข็งให้อยู่เดี๋ยวยังเฝ้า
โอ้
บ่แม่นสิได้ไปซื้อยากันยุงบ่น้อนั่งอยู่นี่
อืม
ยุงกัดเหรอ
ทั้งยุงทั้งหมดเลยวะ
ไม่ว่าจะขึ้นไปบนบ้านกับบ้านก็เต็ม มาผูกแขนสาวกิ๊ฟนะคะ วันนี้โอ้มาตั้งแต่เช้าแล้วหัวถึกมัดผม
ครับผม
ไอ้นั่งน้ำเด้อไอ้ได้นั่งน้ำเด้อเป็นบุญดากในเด้อรถไฟแดงไหม
อุ้ยข้าได้ดังเหรอเด้อ ได้ครับเหรอเด้อรถป้ายแดง
ไม่เสียดายน้ำโอ้ยห่อนได้หมด
อุ๊ย
ถ้าไปให้บอมสิเอาแมงเมา
นี่อะมายินดีกับสาวกิ๊ฟนะคะ ออกรถป้ายแดง
โอ้ยเราอยาก เราอยากได้เพื่อนไง
สับเปลือได้ผูกแขนรถไหมเขายัง
ยังบ่ทันได้ปลูก
ผูกจักบาทมื้อนี้
ปลูกประมาณแสนห้าครับ จำไว้เด้อ
เราเรารถเจ้าของในอีกจักเดือนสิได้ผูก
อีกหลายเดือนอยู่
อีกสองเดือน
เขามาทำสัญญาแล้วใช่ไหม
สรุปเอาสีหยัง
มาเฮ็ดแล้ว
สีอะไรได้สีอะไร
บอลเงิน
บอลเงิน
สีเหมือนเฮ้าบอ
ไม่ อันนี้อ่อนกว่า เพราะว่าสีตัวนี้มันออกมาใหม่
อ๋อ
สีอันนี้
มาเฮ็ดสัญญามื้อนี้แหละ
สีมาใหม่
สลองเด้อสับอันบ้านซับเปลือต้องสลองไง
ฉลอง ขางัวเลยบ่ขางัวเลยบ่
โอ๊ยบ่กินดอกงัวขาช้าง
บ่ขาเด้อคอยบ่กิน
ขาสร้าง เรากินลาบสางเด้อ
เดี๋ยวสิไปมีเวทีบ่เอาเอาเตียงนะมาเป็นเวที
กับ ขัวรถไฟ
เออ
เด้อเดี๋ยวสิไปเต้นกับจ๊จ๋า
ว่าซั่น ขัวรถไฟ
เนาะ
เต้นอีหลีบ่เอาเอา
เดี๋ยวไปเช่า เดี๋ยวไปเช่าลำโพง
เออ
เดี๋ยวไปเช่าเครื่องเสียงมาให้
เออเต้นอีหลีเหรอทำเบิ่งเด้
เออ
โอ้ยเอารถแห่มาห่อเดี๋ยวบอกโทรบอกช่างเหี่ยวว่าเอารถแห่หน่อย
อ บาย
จ้างรถแห่แหน่
จ้างรถแห่
นอนอยู่นั่นเลยแหล้ว มือมือซับเปลือเอารถ
เออ
อันละวันชั่วโมงชั่วโมงละสี่พันเป็นบ่เราจ้างชั่วโมงเดียวอีกสามชั่วโมงแถม
อืม เออ
จ้างครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว
จ้างครึ่งชั่วโมง
เอาไหนๆก็ถ้ามันเอาเราก็ต้องเอาวันที่เขาไม่มีงานดิ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้มาจอดเลย
เติมน้ำมันให้ เออ เปิดเพลงเต้นเองก็ได้เนาะ
อืมเดี๋ยวจะพา จ๊จ๋าไป
เอ
จ๊จ๋าเข้าไป้เฮ็ดสุดกระโปรงก่อน
ย ขอขอเพลงแม่ห่างก่อนเด้ออันดับแรกเลย
ไปเอาไป
ไม่ห่างมหา
บอเด
เฮ็ดเฮ็ด
เสน่ห์
อร์
สุดกระโปรงคือสาวลำวงเลย
อืม
ขอบคุณค่ะ
เข้ากับไปเต้น
อา
เอามือปาบมาเลยนะ
บ่
เราล้างมือมาแล้วแหละ
ไม่พอเหลืออีกตั้งสองคน เธอกินอะไร
กินนะเอาใครอยากกินเนี่ยเปิดเอาเลยนะ
มาผูกแขนรถใหม่นะคะ
จ๊จ๋าเมื่อไหร่จะเอาอีกสักคัน เอารถพ่วงอีกสักคัน
สาวยีเขาไปเที่ยวกันตอน
อ๋อรถพ่วงนะ
พ่วงข้าง
อ่า
พวงค่ะ
เอาพ่วงข้างก่อนไหม <laughs> ขับบ่ได้เป็นเลยรถพ่วงอะ พ่วงข้างขับบ่เป็นเดะ
เท่จะตาย
อันนี้อิหยังเขานั่งกันเต็มอยู่กินก่อนหมู่
โอ้โห
หิวหิว
เอ้า
มาหอนกันสะเอาสะเอา
ข้าจะเว้าข้าจะเว้าอยู่ผมบ่ได้สนไผแล้วครับ
กินแล้ว
ว้าย จงท้องไว้ถ้ากินก้อยแหน่เด้อ
อืมกินบ่เป็น
ไก่ก้อยมีอยู่บ่
อ้าวเหรอ
มีอยู่บ่ก้อย
สั่งอยู่
สั่งผู้ใด
สั่ง อั่น เจ๊อันนั้นแหม
ที่ใด
กระแตแหม รู้จักบ่
พูดลานพูด
เออ
สั่งแต่เนื้อมาหรือว่าเขาก้อยมาพร้อม
ก้อยมาพร้อม มันหาซื้อเนื้อบ่ได้ว่าสิบอกสัปเหร่อซื้อมา
มันอึดอยาก
สิมาซื้ออีหยังภาษารถมากอะยังบ่มีมาอยู่
ใครโทรมา
เดี๋ยวพาโทรมา
อ่ะ
เดี๋ยวเขารับผู้เดียวก็ได้ดอก
อันนี้พัสดุของคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เธอไทยแน่ผูกแขนผูกแขนมาแม
ก็อยู่นี่ว่ะ
่
เออ มา
เขาไม่ฮับนี่ดิ
อืมแมงเมาหลายแฮง
เออไม่ต้องเทให้เรานะ เราแก้วแดงแล้วนะ
ฮะ
ไม่เทให้ก็
อหย่างนะ
ฮอดใส่แล้ว
มายัง
นี่
อ้าว
ก็บ่ฮู้เนาะบ่ซั่นก็สิท่ารับมานำพร้อมกัน
มาบ่ได้คือเอาล่ะ เขาก็มาคู่หนึ่งคือกันเฮาก็สิได้กลับนำเขา
อืม
อืมเฮา
อุ้ยแมงเมาแหม่อีพอ
อุ๊ย ไผสิไปส่งมื้อนี้
ส่งไผ
เอา จ๊จ๋ามาจั่งใด
มารถป้ายแดงแล้วเนาะ
เฮา
อืม
เออ เราขี่รถป้ายแดง
อุ้ยสั่งผิดอัน มันคือมีสามหัว
เสร็จ
มันเป็นของ
เออ
เสร็จ
นน
เสร็จโจร
ใช่ไหม
เอ๊ยสวยด้วย
อืมมันเป็นของสิบสาม
อุ้ย
เอ้ยอหย่างว่าสิบสามโปรดิ
เอาเข้ามาเขาสั่งเขากดสิบสาม
โอ้ยเสร็จโจรเสร็จ
สิบสามธรรมดา
อ่ะค่ะ
โจร
เปิดเอาเด้อ
เอามันคือมีสามตา
อันนี้เด้อแก้วนุ่นโอ้ยแมงเมาแหม่
ขอบคุณค่ะ
อืมใหญ่มันนั่ง
อุ้ยอย่าเฝ้าอิมเดอร์เขาสั่งอันนี้มาอีก
อบตในเสียงดังนะอบตโอ้
อืม
โอ้ยแมง
อุ้ยอุ้ยให้แน่อยู่มันตอบบ่เป็น
โอ๊ยแมง
เอ้ยเดี๋ยวมันมาแป๊บเดียวมันก็กลับแล้วมันไปเที่ยวก่อน
หือ
อืม
กินขนมเส้นตักขนมเส้นมา
สัปเหร่อบ่กินหยังบ่
บ่
ลอกก้อยติ
กินบ่ค่อยได้
เออกำลัง
ทำไมกินไม่ค่อยได้
กินบ่ได้
เป็นหยัง
สู
คาลัม
คลำ
อ้า
ตบแม่งก่อน
อุ้ยเต็มหน้าผากเลยอะ
เอาขนมมาให้เจ๊จ๋ากินแหน่เบิดแล้วบ่
ขนมอยู่ของฉัน
อืม
เอาวุ้นน่ะ ขอกินวุ้นหน่อยดิยังไม่ได้ลองชิมวุ้นเลย
โอ้ผากเอ้ย เอามาให้เขามาขอของ
อืม แซ่บบ่ล่ะเจ้าของบ่กิน
บ่ทันได้เฮ็ดอยู่
บ่ทันได้ซิมอยู่
ถ้าแต่เฮ็ดให้ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดแล้ว
ถามคนซิมนี่นี่นักซิมมาก่อน
แซ่บบ่เมียเฮ็ดขนมแซ่บบ่
มันกิน มันกินเบิดบ่
บ่แซ่บปานใดว่าวุ้นมัน มันจืด
ก็บ่อยากเฮ็ดหวานหลายเนาะ
แต่ว่าขนมอันนั้นถือว่าผ่านอยู่
นมถ้วย
แม่น
โอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันลงไปในแก้วเราแล้วเราสิเฮ็ดจั่งใดไว้ดีวะม่วนแฮงเด้อคืนนี้อีหลีเถาะ
อืม
อุ้ยดีนะ เรานั่งฝั่งนี้มันไม่ไฟมันไม่ได้อยู่ตรง
ไปหาแหน่เด้อซั้น
แน่หนีเข้าไปใส่
อ๋อเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว แม่งเมามันมาคราวเดียว
นี่เราเนาะเราบ่อยากอยู่นำแล้วแหม
แน่บ่เห็นรถวะรถมืดโพด
บ่ดอกย้านมันเข้าหูน่ะ
เออมันเหมือนเนอะ
โอ้ยแม่งเมาบ้านไหนเข้าหูคนนี่
อืม
บ่แม่งเออ
ทะเบียนอะไรนะเก้าเก้ายัง
ห้าเก้าห้าเก้าเก้าบ่หรืออิหยังสักอย่างเนี่ยล่ะ
งวดหนางวดหนา
ไฟแดงไฟแดง
ได้เลขมาเด้อแต่ซื้อบ่เป็น
อุ้ยนี่นะคะ
น้อยยุ้ย
ขนมเจมด
ขนมเจ๊มด ซื้อมาผูกแขนรถใหม่เหรอโอ้บ่ได้ซื้อ
เราเฮ็ด เราเฮ็ดมา
ทำมาผูกแขนรถใหม่
อันนี้เอามาให้ แหนรถเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ชิมก่อนนะ
เออ มาอยู่ทางนี้ค่อยไคแหน่
โอ้ย
เออ
เป็นยังไง
อันนี้ถ้วยผู้ใดว่าเขาอยากกิน
ช่วยลองเอามา
ผู้ใดเฮ็ดให้น้ำยาขนมเส้น
หน้าไม่ให้กับนางนี่แหละก็ซอยกันนี่แหละ เอาเธอจะเอาอะไร
ขัวแมงเม่า
เราว่าจะเอาตีนเอาไหม
ผัวแมงเมา
เราก็อยากได้ตีนเหมือนกันนะ
ใส่ขนมไหม
ไม่ไม่ให้พอแล้ว เอาน้ำเอาน้ำ
อืม
อุ๊ยคือตอนหลาย
อู้แมงไหม้
วันนี้เราไม่ได้มาก๊อกนะคะ วันนี้เรามางานรถ
วันนี้เรามาเด้งอย่างเดียว
วันนี้เรามาเด้ง
บอกว่าเอามานำ
ผู้ใหญ่บ้านจับเด้
อืมโอ้ย
บ่กล้าจับดอก
คนแห่งจะหลาย
นี่เอามาเป็นหยังสิบ่เอามา
เอ้ย
เอามาอีกนะ
ถ้าเห็นแน่ถ้าเห็นแน่
เอามาเนาะ
มานี่ให้ให้มา
มาบอห้าสิบแขนเจ้านั่นละย่าย
อ๋อ คิดว่าสีอันนี้
อะ
เอาแบ่งสีเท่าๆได้บอ
โอ้ยเด้อเดี๋ยวให้ไปกูธนาคารผ่านกันนะ
เอาผูกแขน เขาให้ผูกแขนรถไม่ได้ผูกแขนคน
โอ้ย
เอากับผู้คนขับแล้วเนาะ
อวยพรพร้อม
เอาอวยพร
มาเด้อขวัญเอ้ยได้รถแล้วกันอย่าเลาะหลายเด้อ
ได้ผัวพร้อม
เออ
ใครได้ผัวพร้อมวันสิ
เอา
เฮงเฮงรวยรวย
ได้อยู่แล้วผัวน่ะ
อืม
ย่างไปหน้าบ้านได้ดอกคำผัวเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ยแม่ง
ให้ผัวผู้ฮู้
เฮ้ยมันลงขนมเราหมด
ให้ชู้ผู้งาม
เออ บอกเจ้าของหน่อยอย่ามาบอกเขา
เอาติโอ๊ยก็บอกเจ้าของหั่นล่ะก็ทำท่าเว้าใส่หมู่หั้นนะ
ตีแล้วก็สิไปน้ำกันน่ะนะเธอ
พาเราเลาะแหน่เด้อได้รถป้ายแดงแล้วอะนะ
นี่เดี๋ยวยากันยุ่ง เดี๋ยวไปหา
ได้ยินบ่พาเลาะแหน่เด้อ
บ่ต้องจุดดอกบ่มียุงเดี๋ยวมันมียุง
รถเรา
มันมีแต่แม่งไหม
สัปเหร่อ รถเรามันเก่าแล้วให้เราเลาะแหน่เด้อ
ไม่ไงนี่ ตักเหนื่อยให้เฮามัน
อยากขี่ป้ายแดงอะนะ
มันสิจวดบ่ลองอยาก
รถ รถเรามันเก่าแล้ว
อยากลองขี่เบิ่งเด้มันสิจวดบ่ถอยหลังออกไปนี่ได้บ่
จวด
ตำตำหัวเดะ
โอ้ย ปิดปิดก่อนแม่ง
ให้เราประเดิมให้ไหม
เดี๋ยวรอประเดิมฟอร์ดเธอนะ
รถคือบ่ใส่น้ำอีก
จืมจืมจืม
ว้า
เริ่มละเธอ
เนื้อนางก็นุ่ม ไม่ยังอ่ะ ครับพี่
ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้
น้ำไหลหรือเปล่าวะ
บ๊ายบาย วันนี้เพื่อนๆมา ยินดีกับสาวกิ๊ฟนะคะ ออกรถป้ายแดงนะคะ ผูกแขน บ๊ายบาย
อืมบอกแกว่าเปิดเพลงได้แล้วว่าซั่น
อืม